ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะฮะเป็นการแสดงจากน้อง
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.วันนี้นะคะขอเรียนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกิจกรรมที่ภายในปี 2050 เช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าเป็นปีไทยก็คือปี 2593 นะคะกฟผ.เรามี ทิศทางในการมุ่งสู่ร่วมนี้มีเป้าหมายในการปลูกป่าปีละประมาณ 100,000 ไร่ในจำนวน 1 ล้านไร่ภายในเวลา 10 ปี ในระหว่างปี 2560
ท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อนข้าราชการ พี่น้องประชาชน ลูกหลานชาวจังหวัดชุมพรทุกคน ที่มีจิตวิญญาณและจิตสำนึก ในความรัก ในทรัพยากรป่าไม้ สิ่งแวดล้อม และรักโลกใบนี้ทุกคน ผมเองต้องเรียนมาวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านโชตินรินทร์เกิดสมนั้นท่านมีภารกิจสำคัญ จึงมอบหมายผมมาร่วมกับท่านในทำกิจกรรมในวันนี้ ผมมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่นี่5 ปีครับ วันนี้เป็นครั้งที่2ที่ได้ร่วมกิจกรรมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในการทำกิจกรรมโครงการดีๆอย่างนี้ และผมจำได้แม่นยำว่า ในครั้งก่อนหน้านี้ ท่านรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์และคณะ ได้ให้คำมั่น ต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรว่า จะมาร่วมปลูกป่าให้กับจังหวัดชุมพรอีก และจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยไม่กำหนดว่ากี่ล้านไร่นี่คือคำพูดของท่าน วันนี้วันเวลาผ่านไป
โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ
แข็งแรงแล้วนะฮะด้านหน้าใช่ไหมครับ นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพเป็นที่ระลึกร่วม
ไปจ้า ยิ้มทะลุแมสเลยนะเอายิ้มทะลุแมสเลยครับ <laughs> อ้าว สะอาดนะจ๊ะสะอาดนะ นักเรียนสะอาดเลย ท่านเชิญครับ ขอท่านลองครับท่านลองครับ ท่านลองขยับได้ดีเลยครับ ท่านลองขยับเข้ามาใกล้ๆ ได้ครับขอแค่นี้ก่อน1 2 3โอเค ช่องข่าว23ขยับปั๊บนึงได้ไหม พี่ครับ ตรงนี้นะ ดูให้ผมนิดนึงครับ ขอบคุณครับ ทุกอย่างดีครับพร้อมครับ ครับครับโอเค1 2 3เอาอีกทีครับเอาอีกทีเสื้อเท้าให้ นับนะครับ1 2 3โอเคครับ คนทางนี้นะ1 2 3
อ่า